ผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ ประธานองคมนตรี ประธานรัฐสภา องคมนตรีอื่น ประธานองคมนตรี ผู้สำเร็จราชการ ประธานรัฐสภา นายกรัฐมนตรี ประธานสภาผู้แทนราษฎร ผู้นำฝ่ายค้าน ประธานสภาผู้แทนราษฎร สว 250 คนแรก หัวหน้า คสช. สวที่ขึ้นมาแทน สว 250 คนแรก ประธาน สว ประธานศาลรัฐธรรมนูญ ประธาน สว ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ประธาน สว ประธานกรรมการการเลือกตั้ง และคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประธาน สว ประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน ประธาน สว ประธานกรรมการและกรรมการ ปปช. ประธาน สว ประธานและกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน ประธาน สว ประธานและกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ประธาน สว การแก้ไขเพิ่มเติมกฎมณเฑียรบาล ว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์ ประธานรัฐสภา สสและสว หรือ สส 1 ใน 3 ขอให้เรียกประชุมรัฐสภา เป็นการประชุมสมัยวิสามัญ ประธานรัฐสภา สสเรียกประชุมรัฐสภา ตามมาตรา 126 เป็นการประชุมสมัยวิสามัญ เพื่อดำเนินการกิจการผู้สำเร็จราชการ กฎมณเฑียรบาล สงคราม แต่งตั้งบุคคล ประธานวุฒิสภา บทกฎหมายพระราชหัตถเลขา และพระบรมราชโองการ อันเกี่ยวกับราชการแผ่นดิน รัฐมนตรี